ครับสวัสดีครับ วันนี้มาต่อเนื่องนะครับกับการ เฝ้าบ้าน วันนี้ขอแชร์แล้วกันฮะขอแชร์ step การเฝ้าบ้านกับตัว ที่เป็นปืนลูกซองครับ ลูกซองตัวนี้จะมากับเลมิงตัน870นะครับ จะเป็นระบบ pump action นะฮะหรือว่าการชักยิงนะฮะ บริหารกลไกด้วยการ เลื่อนชักนะฮะ ชักยิงครับ ขออนุญาตเคลียร์ปืนนะฮะ ซึ่งการใช้ อาจจะเฝ้าบ้านเฝ้าสวนเหมือนกันฮะ ใช้ได้ครับ หลายๆท่านอาจจะ มีปืนลูกซองจุด22ก็อาจจะ เป็นแนวทางด้วยก็ได้ครับ สำหรับการใช้ลูกซองก็ เหมือนเดิมนะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นสายสะพายครับ สายสะพายหาจุดติดตั้งของปืน ให้กระชับนะฮะสำหรับการสะพายครับ ขึ้นอยู่กับว่าการสะพาย จะสะพายแบบไหนครับสะพายเพื่อเดิน นะฮะ สะพายเดิน ก็ได้ครับหรือว่าสะพายเพื่อ เตรียมพร้อมครับ กับการใช้งานของแต่ละ จุดประสงค์นะครับ ก็จะประมาณนี้ฮะ ครับสำหรับการสะพายก็เอาตามที่สะดวกนะครับ สะพายด้านข้าง หรือสะพายเฉียงมาก็ได้ครับ ก็จะเดินสะดวกหน่อยนะครับ ครับเหมือนเดิมนะฮะข้อดีของการใช้สายสะพายครับก็ จะสามารถ มือก็จะว่างครับก็ สะดวกต่อการเดินครับ ตอนนี้ยังมีปืนอยู่นะฮะ เดินหรือจะวิ่งก็ได้ครับถ้าวิ่งก็กดสายสะพายขึ้นให้กระชับขึ้นครับ ครับ เอาสะพายแบบง่ายๆฮะ ก็เอาแบบให้พร้อมใช้ด้วยก็ได้ครับ อาจจะสะพายด้านข้างแค่แบบนี้ก็ได้ครับ ไปด้านข้างตัวปืนก็ออกมาด้านข้างประมาณนี้ฮะ ตอนเดินก็จะง่ายประมาณนี้ฮะสะพายออกมาด้านข้างครับ มือทั้งสองก็จะว่างนะฮะ ครับเมื่อตอนออกมานะฮะ ใช้งานครับ ก็สายสะพายครับมันจะขวางครับ ก็หมุนรอบนึงก็ได้ครับรอบนิ้ว มือที่ข้างซ้ายครับ ดึงมาประมาณนี้ฮะ ออกมาด้านข้างได้ครับ เดี๋ยวยิงที่ระยะ50 เมตรนะฮะเดี๋ยวดูลูก9ครับ ตัวนี้ safe อยู่นะครับ กด safe ครับ ก็จะ รอให้กล้องปรับเสียงสักครู่นะครับ ขนาด50 เมตรนะครับ เมื่อการยิงชัก การขึ้นลำนะฮะ การชักยิงทีละนัดก็จะใช้มือซ้าย เกี่ยวสายไว้ด้วยฮะถ้าเผื่อใครไม่สะดวกก็ปล่อยได้เลยนะฮะ แต่ตัว ผมจะทำแบบนี้ฮะเพื่อสามารถใช้งานได้ครับ ครับเดี๋ยวเพิ่ม ตัว100 เมตร ลองดูตัวที่9นัดที่100 เมตรนะฮะ9 เมตร ที่100 เมตรครับ ครับ ก็จะเห็นได้ว่าผมลองยิง100 เมตรที่2นัดนะฮะกลุ่มกระสุนก็ถือว่า ใช้ได้ครับอาศัยการยิงซ้ำ แต่อำนาจการ หยุดยั้งก็อาจจะลดลงนะครับเนื่องจากระยะที่ไกลแล้วก็จำนวนเม็ด ที่โดดไปที่ระยะ100 เมตรครับ เผื่อไว้เป็นแนวทางนะฮะ กับเพื่อนๆที่สนใจใช้ตัวลูกซองสำหรับการเฝ้าบ้านนะฮะ ครับเดี๋ยวยิง อีก2นัดที่ระยะประมาณ 15 เมตรนะฮะ ไปสู่นัดที่1ครับ นัดที่2ครับ ปืนเข้าร่องไหลฮะ ก็เดี๋ยวเราให้กล้องปรับเสียงสักครู่นะฮะ เมื่อเราใช้ ปืนจนชินมีความคุ้นชินกับปืนแล้วก็จะใช้งานได้ง่ายนะฮะ ประมาณนี้ฮะ พอขึ้นลำเสร็จเข้าร่องไหลครับ แล้วก็เล็งลั่นไกครับ ขึ้นลำนัดที่2ต่อครับแล้วก็เล็งลั่นไก ประมาณนี้ฮะ การใช้งานสำหรับตัว pump action นะ กับสายสะพายครับ การขึ้นลำได้หลายแบบนะฮะ ใช้ให้คล่องนะฮะ ก็ดู ข้อดีข้อเสียของแต่ละรุ่นนะครับ หรือว่าใครไม่ถนัดใช้สายสะพายก็ปล่อยแบบ ปล่อยออกเลยก็ได้ฮะ ก็จะประมาณนี้ถ้าปล่อย ประมาณนี้ฮะวันนี้ให้ดู เบื้องต้นกับการใช้ ลูกซองนะฮะ กับกระสุน9 เม็ดนะฮะ สำหรับการ เฝ้าพื้นที่โล่งอาจจะเป็นสวนอาจจะเป็นไร่นะฮะ ไร่นาสวนเป็นไปได้ครับ สำหรับการยิงขู่ยิง เพื่อแสดง ตัวตนการเป็นเจ้าของของพื้นที่ของเรานะการเฝ้าสวนนะครับ ถ้าเป็นพื้นที่ที่จำกัดมากกว่านี้นะครับอาจจะใช้ ตัว9 เมตรควบคู่กับ27 เมตรเพื่อสร้างกลุ่มที่ เจาะจงขึ้นมาอีกหน่อยฮะอาจจะเป็น9สลับกับ27 9 27 9 27บรรจุสลับกันได้ครับ เพื่อกลุ่มที่ การหวังผลที่ เปอร์เซ็นต์ที่สูงขึ้นมาหน่อยครับ สำหรับการใช้ ลูกซองนะฮะ เบื้องต้นนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับการใช้ทุกครั้งก็อย่าลืมกดความปลอดภัยนะครับให้ระลึกเสมอว่า ปืนทุกกระบอกมีกระสุนบรรจุอยู่นะครับ หันปืนในทิศทางที่ปลอดภัยครับไม่ว่าจะอยู่คนเดียวหรือว่ามีเพื่อนร่วม พื้นที่ครับ ก็ใช้งาน ให้ปลอดภัยฮะตัวนี้ผมจะใช้ สายสะพายดึงช่วยนะครับจะเห็นได้ว่าผมใช้มือเดียวได้การพัก ขึ้นอยู่กับการฝึกซ้อมการใช้สายสะพายของแต่ละแบบนะฮะ ใช้ชั่วคราวใช้พัก วันนี้มาประมาณนี้ก่อนนะฮะ สามารถดูคลิปย้อนหลังได้นะครับเผื่อเพื่อนๆที่สนใจ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมครับ เดี๋ยวเจอกันได้ในคลิปต่อไปว่าจะมีอะไรมาแชร์มาให้ชมกันนะฮะ ติชมกันได้แชร์ไอเดียกันได้นะฮะ ขอบคุณที่รับชมครับ เจอกันได้ในคลิปต่อไปฮะ สวัสดีครับ